สวัสดียามเช้าค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ คือ ฝึกอ่านสระอะค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านสระอะพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนที่จะอ่านสระอะด้านล่างนะคะ ให้สังเกตตัวอย่างจากตัวหนังสือสีแดงด้านบนค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า ปออะปะ อ่านว่า ปะ เมื่อเด็กๆนะคะ อ่านตัวอย่างพร้อมๆครูแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำด้านล่างพร้อมกันเลยค่ะ คำด้านล่างนะคะเด็กๆ จะประกอบด้วยตัวหนังสือสีดำ คือพยัญชนะไทยค่ะ ส่วนตัวสีแดงคือสระค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาฝึกอ่านสระอะพร้อมๆกันเลยนะคะ กออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ ขออะขะ ชออะฉะ ถออะถะ ผออะผะ ฝออะฝะ สออะสะ หออะหะ คออะคะ งออะงะ ชออะชะ ซออะซะ ทออะทะ นออะนะ พออะพะ ฝออะฝะ มออะมะ ยออะยะ รออะระ ลออะละ วออะวะ ฮออะฮะ คำด้านล่างนะคะเด็กๆ ชออะชะ นออีนี ชะ นี มออะมะ รออะระ มะ ระ กออะกะ รออาลา กะ ลา กอรออะกะ ทออะทะ กระทะ กอรออะกะ บออะบะ กระบะ ปออะปะ ทออะทะ ปะ ทะ กออะกะ ลออาลา กะ ลา นออะนะ คออะคะ นะ คะ มออะมะ รออะระ มะ ระ ตออะตะ ปออูปู ตะ ปู ชออะชะ นออีนี ชะ นี ดออูดู ซออะสะ ดูสะ ตออาตา มออีมี มออะมะ รออะระ ตามีมะระ ชออะชะ นออีนี ชะนี ตออีตี กออะกะ ลออาลา กะ ลา ชะนี ตีกะรา ตออาตา มออามากออะกะ ออาอา ตามากะอา ออาอา ตออีตี งออูงู ดออูดู ซออะซะ อาตีงูดูซะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้ฝึกอ่านสระอะไปพร้อมๆกันแล้ว ใครที่อยากทบทวนสามารถเปิดย้อนดูคลิปได้เรื่อยๆเลยนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย